อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับกลับมาพบกันในรายการยาตีมคัดสรรครับยาตีมทีวีจะคัดสรรสิ่งดีๆมอบให้กับท่านผู้ชมรายการและโดยเฉพาะยิ่ง ธุรกิจของมุสลิม วันนี้อยากจะได้นำเสนอ ธุรกิจมุสลิมประเภทของการ อาหารซีฟู้ดนะครับ วันนี้ผมมาจากกรุงเทพนะฮะมาถึงจังหวัดสตูลผ่านละงูมาปากบาราที่ชายหาดแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นบรรยากาศร้านอาหาร พื้นเมืองบ้านๆแต่เป็นอาหารซีฟู้ดนะฮะเป็นอาหารทะเล อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งอาหารร้านอาหารที่คนในจังหวัดสตูลหลายท่านรู้จักกันดีนะครับ ที่นี่ชื่อว่าร้านนาวาซีฟู้ด เจ้าของเป็นมุสลิมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ มีแรงจูงใจต่างๆมากมาย แต่ที่ยาตีมทีวีลงมาในครั้งนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาจัดเป็น สถานที่อบรมให้ความรู้ศาสนาเป็นสถานที่มอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า นี่เป็นปัจจัยหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เราลงมาที่ร้านนี้ แต่ที่สำคัญนะฮะเมื่อมาร้านอาหารอาหารทะเลด้วยต้องสด นะฮะรสชาติดีบรรยากาศดี พร้อมทั้ง แวดล้อมเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยมาแล้วถึงกลับมาซ้ำอีก อัลฮัมดุลิลละห์ครับธุรกิจของมุสลิมได้เจริญเติบโต ขยับขยายต่อไปเขาก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น อยากจะได้เชิญชวนให้ท่านพี่น้องมาลังกาวีมาเกาะหลีเป๊ะผ่านมาเนี่ยต้องแวะนะฮะนาวาซีฟู้ด request มาได้นะกับเจ้าของทัวร์ก็ได้ที่นี่มีอาหารที่หลากหลายเป็นอาหารทะเลสดๆคุณภาพอาหารในสุดยอดทีเดียว วันนี้เราคุยกันมากนะฮะ ต้องไปลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ มาที่ปากบาราเนี่ยละงูปากบาราเนี่ยสตูลนะต้องมาร้านนี้ทำไมถึงต้องมาร้านนี้ อาหารรสชาติดีบรรยากาศดี มีเจ้าของร้านที่อัธยาศัยดีมันก็เป็นแรงจูงใจให้เราเนี่ยมา ทานอาหารบรรยากาศสบายๆนะฮะ ผมนั่งดูเนี่ยนะแขกทยอยกันเข้ามาตามลำดับ คงจะ พูดคุยให้เจ้าของร้านเนี่ยได้แนะนำตัวชื่ออะไรครับโทษนะฮะ
ชื่อปอรีเอ็มดู
ครับ นี่เป็นใคร
มีเป็นลูก
เป็นลูกนะ
เป็นลูก
ครับ เริ่มต้น ใครเป็นคนคิดทำร้านอาหารทำ เรื่องอาหารเนี่ยใคร
แฟนคนคิด
อ๋อบางสิโรนเนี่ยนะ
บาง คนคิด จะ
แล้วก็เขาทำเองด้วยไหม
เขาไม่ได้ทำเองเขาวางแผนให้หรอก
ก็ให้เรา <laughs> เขาให้เราทำ
<laughs> ให้เราทำ
เราเป็นคนชอบทำด้วยหรือว่าไง
ชอบทำ
รักการทำอาหาร
รักทำอาหาร
ผมเห็นเนี่ย จากแวดล้อมจากการจัดอาหารก็ดีถ้วยจานที่นำมาก็ดีแม้แต่รสชาติอาหารเนี่ย นะฮะ ซึ่งมันชวนให้อยากจะเข้ามาทานซ้ำ
นั่นเลย
นะ
อีกคนหนึ่งก็แรงบันดาลใจคุณประดิษฐ์
ครับ
คุณประดิษฐ์เขาสนับสนุนทางนี้
อ๋อครับแม่
<laughs>
<laughs> คุณประดิษฐ์เนี่ยนะฮะรุ่งเรืองศักดิ์นะฮะเป็นผู้ใหญ่ของพวกเรานะฮะ
นั่นเลย นั่นเลย
ก็คอย support นะคอยดูแล
ไปดูแลจะสั่งซื้ออะไรเขาก็จัดการหมด
ครับ
ถ้วย
เมนูหลักๆที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งบ่อยๆเป็นเมนูอะไร
เป็นเมนูก็เป็นพวกต้มยำแกงส้ม
ครับ
ปลาสามรสปลานึ่งมะนาวแล้วหมึกไข่เค็ม
อืม ครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
เมื่อเช้าแกงอะไรให้ทาน
แกงตอแม่
ตัวไหม มัน ผสมตัวแม่นี่มาเลเซียมีไหม
มาเล
มาเลนะมาเลแต่ดูเหมือนจะทำอร่อยกว่านะ
มาเลมี แต่ว่าทางมาเลเขารสชาติเขา
ใช่ไหม
ก็เบาๆหน่อย
อ่อน ก็เบากว่าเราแต่อันนี้ทั้งเครื่องแกงนะแล้วก็ปลาก็สด
เบากว่าเรา นั่นเลย
นะ ซึ่งก็มันจะกลมกลืนพอดีเลย นะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนยังไง มีไหม
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาจากมาเลเซียบ้างอะไรบ้าง
มาเลก็เข้ามานะช่วงนี้เปิดแล้วนะ
มาเลเข้ามาเยอะ เปิดแล้วมาเลเข้าเยอะ
มาท่องเที่ยวกัน
มาเลมาท่องเที่ยวกัน
เหตุที่เขามาทานอาหารร้านเราเพราะอะไรของเรา
เพราะมีคนหนึ่งเขาเป็นชาวมาเล
ครับ
เขาก็เขามาจัดทัวร์แล้วก็ เขาทำทัวร์แล้วก็เอานาวาซีฟู้ดเข้ามาเอา
ครับ
เข้าไปกับเขาเขาก็ เปิด
ครับ
เขาก็ลงเฟซแต่อย่างนี้ทางมาเลก็ตอบรับ
ครับ
แต่มาเลเยอะจริงๆมา
เห็น มีเจ้าที่ในครัวเนี่ยเยอะเลยกี่คนนะฮะ
คนละ8 คนได้8 คน
8 คนรวมทั้งกะด้วยเนี่ย9 คนนะ
9 คน
แต่ผมนับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ลูกค้าเข้ามาเนี่ยทำแทบไม่ทันเลย
ถ้าไม่ทันจริงๆก็ยังมาอีก
นะ ยัง
ยัง
ถ้าลูกค้ามากเนี่ยในช่วงไหนที่พีคสุดขายดีสุดเหรอ
ช่วงเทศกาล
เทศกาลต่างๆ
เทศกาลต่างๆ
ปีใหม่สงกรานต์วันรายอ
รอยอเยอะ
นะ เยอะนะ
นั่นเลย ปีใหม่เนี่ยปีใหม่นี้ก็เอาไม่หมดเลย
ครับ เมนู สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น แรงจูงใจให้ลูกค้ามาที่เราเนี่ย มันคือตรงไหนบ้างลองอีกครั้งครับ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่ารสชาติดี
ส่วน
รสชาติดีเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
รสชาติดีเป็นอย่างนั้นเขาชมต่อหน้าเลย
รสชาติดี ครับ
บอกว่าถ้าว่าไม่อะไรผิดพลาดตรงไหนก็ให้บอก
เพราะที่นั่งก็อยู่ห่างๆ
อืม
ก็ให้บอกว่าอาหาร
ครับ
อร่อยไม่อร่อยก็ให้บอกเราก็ค่อยปรับปรุงเราก็จะปรับปรุง
อยากจะบอกอะไรกับลูกค้าเวลาเขามาความรู้สึกมาทานอาหารแล้วเขามาคุยกับเราอยากจะสนทนากับเราอยากจะบอกเราอะไรเงี้ยนะว่ากะทำอร่อยจังเลยเหมือนที่ผมทำกับกะเมื่อเช้านี้อะไรเงี้ยนะรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าดีใจและขอบคุณเขา
เออนะ
บอกว่า ชิมก่อนอย่าพูดก่อนชิมให้ถ้ากินแล้วอร่อยก็
<laughs> ชิมก่อน อ่ะ
บอกได้
เออ
ถ้าไม่อร่อยก็บอกได้
ครับ เชิญชวนให้พี่น้องมาร้านเราสิ อีกหน่อยนี่เห็นว่าจะขยับไปตรงไหนเมื่อไหร่จะย้ายไปเมื่อไหร่
ขยับไปที่ ย้ายก็นี่เลยถ้าทันก็ปลายเดือนมีนา
มีนาเนี่ยนะโอ้ตอนนี้มกรานะ
นี้ไม่รู้ทันไหมทันมกรา
เห็นขึ้นหลังคาแล้วใช่ไหม
นั่นเลย
นะ
เป็นที่ช่าง <laughs> เราจะย้ายไปนู่น
จะย้ายไปนู่น นะ แล้วที่ลูกค้าที่มาที่นี่จะไปถูกไหมเนี่ย
ไปถูกต้อง
เปิด Google ไป
Google ไป
ก็ใช้ชื่อนาวาซีฟู้ดเนี่ยแหละนะไปปักหมุดทางนู้น
ย้ายชื่อนาวา นาวาซีฟู้ด
นะ
จ้ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ จะคุยกับลูกสะใภ้บ้างนี่แฟนทำก้านะฮะที่ได้เป็นผู้บุกเบิกเหมือนกันในการท่องเที่ยวที่ปากบาราแห่งนี้พร้อมทั้ง เป็นผู้ที่ ดันเรื่องอาหารการทำเมนูอาหารผมคิดว่าเขาได้สอดคล้องกับพ่อแม่แล้วก็ภรรยาเป็นไงฮะทำกับมะนี่มานานหรือยัง เล่าให้ฟัง
ทำมานานมากแล้วค่ะ
ปีไหนตอนอยู่ลีเป๊ะเนี่ยไปทำด้วยไหม
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นทำหน้าที่อะไรฮะ
ก็ ทำ
ทำอาหารนี่แหละ
ใช่
นะ
<chuckles>
ก็พรมบดีเอาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อ๋อ
เขาไปอยู่ที่โรงเรียน อาหารทำ
พอกลับขึ้นมาบนฝั่งเรา เริ่มแล้วตอนนี้ ขายดีขึ้นไหม
ขายดีค่ะช่วงแรกๆก็
ทำมันนะ ขายดี เมนูที่เราอยู่ในครัวรู้ดีนะเมนูที่เขาออกอาหารออกบ่อยที่สุดเป็นอะไร
จะเป็นราดหน้ามากกว่า
ร้านหน้าทะเล
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ร้านนู้นก็โต๊ะนู้นบอกว่า
เออ อืม
ที่สุดแล้วร้านหน้าทะเลร้านนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทำให้หน่อยนะ
ค่ะ
เออทำให้กินหน่อยหน้าเส้นกรอบ
นะ เมื่อคืนคุณยุบทานอยู่เขาบอกโอ้โหอร่อย
ใช่
ก็เล่าให้ฟังนะนอนไม่หลับเลยผมเช้ามาจะทานราดหน้ามันไม่ตรงกันช่วงเช้านะ
ลูกค้าติดใจมากอืม
เลยกินแกงตรงนี้นะ ราดหน้าแล้วไข่แมงดาเขาบอกว่าส้มตำหรือไข่แมงดายำไข่แมงดาใช่ไหม
ยำแมงดา
แต่ว่าช่วงนี้แมงดาก็ใช
ไม่หาไม่ได้
ยาก่ ตำทอดก็อร่อย
ส้มตำทอด
ตำทอด
ปลาคือวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเรามีวิธีสรรหามาอย่างไร
ไปสั่งไปหาที่ตลาด ไปหาที่ตลาดแล้วก็
มีลูกค้าประจำกัน
ใช
มีลูกค้าประจำ
่
มีเจ้าประจำที่ส่งให้เรา
มีเจ้าประจำที่ส่งให้
ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกวันเลยสดๆเลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นกุ้งมะขามก็อร่อยนะคะ
ครับ
อ่า
กุ้งมะขาม
ตัวใหญ่
ก็สิ่งที่ พอถ้าร้านเราย้ายไปที่นู่นเนี่ยนะบรรยากาศเหมือนกันไหม
ๆ คนละแบบค่ะ
ตรงนู้นมันมีถนนกั้น
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กัน
ใช่
แต่ว่า รสชาติยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากทำให้เหมือนเดิมนั่นแหละรสชาติ
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
เอาแม่ครัวคนเดิมไปเลยค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับนอกจาก จะจัดอาหารจำหน่ายอาหารเป็นร้านอาหารชายทะเลแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นศูนย์ที่มอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า การที่เราได้สงเคราะห์ได้ เอาใจใส่ ได้ให้อาหารกับเด็กกำพร้าได้ ให้คำพูดดีๆคำแนะนำดีๆให้กับลูกกำพร้านั้นเป็นสิ่งที่ดียิ่งนะฮะการอิสลามการปรับปรุงแก้ไขเนี่ย ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้า
นั่นเลย
ช่วงเวลาไหนตอนนั้นที่ก่อน
ช่วง
ตอนนั้นยังไม่โควิดใช่ไหม
ไม่โควิดช่วงนั้นไม่โควิด
เขาทำทุกเดือนไหมอย่างไรฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ทำทุกเดือนเดือนละครั้ง
เด็กกำพร้าจากที่ไหนบ้างอ่ะ
เด็กกำพร้าทั่วในจังหวัดสตูลนี่แหละ
ครับ
ทั่ว
มารับทุน
60 คน
60 คน
เลี้ยงดู60 คนอยู่
โอ้ผู้ปกครองก็มาด้วยเป็นร้อยไหมเนี่ย
มาด้วย โอ้เป็นร้อยของบางมีอาจารย์มาบรรยายธรรมด้วย
นะ อ๋อมีให้ความรู้ด้วย
นั่นเลยมีให้ความรู้ด้วย
นะครับ เป็นรู้สึกเป็นไงสุขใจไหม
รู้สึกสบายใจคือสบายใจ
ครับ
พอทำเนี่ยเด็กกำพร้านี่มันเป็นไงไม่รู้ เสียสงสารพอดีบางคนก็มาถามว่าทำได้ไงบอกว่าเนี่ยทำมา2-3
อ่าฮะ
คนนี่แหละ
อืม
คิดมา
ครับ
เอง
เออ
บางเล็บคำก้า
อ่า
บางโหลน
ครับ
คอลิส4 คน
อ๋อช่วยกัน
ช่วยกัน
ทำดุลละครับ
แล้วก็บอกต่อไปถ้าใครมีเด็กกำพร้า
อืม
ไม่มาเลย
อืมครับ
นั่นเลย
เมื่อไหร่จะเริ่มใหม่หรือรอร้านใหม่
เนี่ย รอร้านเสร็จ
อ่า
แล้วก็ พอจะเปิดร้านใหม่แล้วก็
ครับ
เลี้ยง
อืม
เด็กกำพร้าเรียกเด็กกำพร้ามาแล้วก็ ทำบุญนิดหน่อย
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะ
นั่นเลยเปิดร้าน
เวลาทำอาหารเนี่ยเขาบอกที่นี่ทำด้วยใจทำยังไงที่ว่าออกอาหารรสชาติออกมาดี
ก็คนใจรักใช่ไหมคนใจรักก็ทำได้ใจต้องชิม
เออ อืม
ให้ออกมาดี
ครับ
นั่นเลย
อืมอืม
พอดีหลานคนนู้นเก่ง
โอ้มีหลานอีกคน
ตอนนั้นเขามา อีกคนนึงแม่ครัว
ครับ
เก่งคนนี้แต่ก่อนเขาไม่เป็นอะไรเลย
อืม ครับ
ถึงบอกว่าให้ทำ อย่าออกจากร้านแล้วก็ไปเป็นคนล้างจานอะไรอย่างนี้ต้องทำเป็นกุ๊ก
อืม อ่า
ให้เป็นกุ๊กไปเลย
คือ พัฒนาขึ้นมา
พัฒนาขึ้นมา
จนกระทั่งเป็นกุ๊กนะสามารถ
นั่นเลย
ปรุงเองทำเองได้
แต่ก่อนเขาก็มาอยู่ที่บ้านนี่แหละเลี้ยงเขาอยู่ที่บ้านแล้วก็
อืมครับ
บอกว่าแต่พอแต่งงานแล้วเขาก็แยกไป
อืม
เลยบอกว่าไม่ให้ไปไหนแล้ว
ครับ มาอยู่กับเรา
<laughs> ให้อยู่กับเรา
อ่าคำนี้
<laughs> เราอยู่เป็นกันเอง
ไป พูดถึงบางทีโหลนหน่อยว่าเขาเป็นยังไงวันนี้เนี่ย นำทีมเรานะชี้ว่าไปเยี่ยมบ้านไหนอย่างไรเนี่ยแสดงว่ามีประสบการณ์การทำงานเขาเป็นคนยังไงสามีเราฮะ
เขาเป็นคน ใจดีคนดีเป็นแต่ก่อนทำทัวร์อยู่กับบริษัทวัฒนาทัวร์
ครับ อ๋อครับ
ได้รู้จักกับพี่ประดิษฐ์นะ
ครับ
เขาคนกว้างขวางเขาพูดจาเก่งอะไร
เออ อ๋อครับอืมอืม
เขาคนไม่คนใจดี
ครับอืม
พรรคพวกอะไรทุกคนก็ รักเขา
ครับอืมเห็นลูกค้าทยอยกันเข้ามาเนี่ยเริ่มนั่งโต๊ะกันเป็นแถวเลยนะฮะ
<laughs> นั่นเลย
อันนี้ต้องกลับไปทำไหมหรือไม่ต้อง นะ
ก็ช่วยกัน
ช่วยๆกันเนี่ยนะก็คิดว่ายังพออยู่เอายังเอาไหวอยู่นะเอาอยู่นะเอาไหวอยู่นะไม่ถึงกับล้นนะ
ช่วย <laughs> เอาไหวเอาอยู่ <laughs>
อืม เวลา เรื่องราคาของเราเนี่ยสินค้าเวลาลูกค้ามาทานแล้วเขาบอกว่าไม่แพงนะเมื่อสักครู่โต๊ะนู้นนะบอกว่า อาหารดีแล้วก็บรรยากาศดีพร้อมทั้งราคาเนี่ยย่อมเยาจริงไหม
ราคาจริงราคาไม่แพง
เราเซตราคายังไง
ไม่รู้เซ็ตราคายังไงคิดค่าปลาซื้อมาตัวละเท่าไหร่กุ้ง
อ่า
พอแพงเกินเราก็สงสารลูกค้าเหมือนกัน
โลละเท่าไหร่
เออ
นี่ทุกร้านที่ผ่านมาทุกร้านแต่ว่าร้านนี้ถูกกว่าเพื่อนร้านนาวาถูกกว่าเพื่อน
อัลลอฮฺอักบัรคำนี้ก็คือเอาจำนวนมากไว้นะ
นั่นเลยนั่นเลย
เราต้องการทำยอดให้ได้มาก
เราต้องการทำยอด ให้ได้มาก
ราคาเนี่ยไม่สูงนัก
นั่นเลย
เรียกว่าขุดหลุมให้ลูกค้ามาตกที่นี่ป่ะ อย่างนั้นป่ะ
ก็อย่างนั้นแหละ
ก็คือตามหลักการด้วยนะเอากำไรน้อยๆใช่ฮะนะแต่ว่าให้ลูกค้ามาเรามากๆนะ
นั่นเลยเอากำไรน้อยๆ นั่นเลย นี่มาเลนี่ถ้าออกมาแล้ว พวกว่าอุ้ยถ้ามาเลออกนาวาแตกเลย
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
บอกว่ายาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ
ท่านผู้ชมครับนี่คือประสบการณ์ของผู้ทำร้านอาหารนี่เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะฮะนาวาซีฟู้ดร้านอาหารทะเลซึ่งเป็นสุดยอดอีกร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆพร้อมทั้ง งานบริการนะความสะอาดรสชาติอาหารนี่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้นาวาซีฟู้ดนั้นได้รับความสำเร็จเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าทั้งคนไทยนะฮะมุสลิมนอนมุสลิมแล้วก็มาเลเซียเข้ามาตกอยู่ที่ร้านนี้ อยากจะฝากอะไรช่วงท้ายนี้ฮะอาจารย์
ขอให้ทางยาตีมทีวีช่วยโพสต์ให้ด้วย
ช่วยประชาสัมพันธ์นี่มานี่ตั้งใจอยู่แล้ว
ลูกค้าประชาสัมพันธ์ให้ด้วย จะต้อง
ตั้งใจอยู่แล้ว บอกลูกค้าที่สนใจจะมา อยากจะมาทานอาหารนี่ผมคุยให้เหลือเกินเนี่ยนะ มองถึงเห็นรสชาติเนี่ยเดี๋ยว ในรายการก็จะเห็นภาพนะฮะ ถ้าจะมาทานได้อย่างไรมาได้อย่างไร ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรฮะที่นี่ที่ตั้ง
ตั้งอยู่ที่ ถนนอะไรปากการา
ปากบารานะ
แต่ว่าตอนนี้จะย้าย
ครับ
ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นู้นก็เรียกหาดอะไรตรงนี้
หาด ตุงหงาย
อันนู้นเขาต้องหงาย
เขาตุงหงายหาดเขาตุงหงาย
เขาตรงหงายนะ สุดนู่นเป็นเขานะใช่ไหม
นั่นแหละจนเป็นเขา
ไม่ไกลนะซอยมัสยิดอะไรนะ
ไปซอยมัสยิด
มุยาฮิดี
มุญาฮิดีน
มุญาฮิดีนซอยมัสยิดมุญาฮิดีนมาสตูลเนี่ยเขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวก็จะ ไปหลีเป๊ะไปเกาะลังกาวีนี่หลักลังกาวีอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
มีอยู่ข้างหน้า
ดูข้างหน้าผมเลยเนี่ยลังกาวีเนี่ยประมาณ40กว่ากิโลมั้งไม่ไกลเลยเห็นชัดเจน มาสตูลเนี่ยต้องมาทานอาหารที่ร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าไม่ผิดหวังนะจะสั่งแกงอะไรมีทุกอย่างสามารถทำได้แม่ครัว10คนนะในครัวเนี่ยนะอาหารออกไม่ได้หยุดก็ อยากจะได้เชิญชวนให้ท่านพี่น้องผู้มีเกียรตินะฮะมาทานอาหารกันที่นี่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนะครับ มุฮัมมัดยาซีนครับ ตอนนี้ก็ ตอนที่ถ่ายทำก็อยู่ที่สตูลนี่แหละครับ
<laughs> ครับ
ละงูนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ที่ร้านนาวาซีฟู้ดของพี่น้อง
มาบ่อยไหมฮะที่นี่
ถ้าจำได้นะครับประมาณ10 กว่าครั้งแล้ว
อัลลอฮฺ
นะฮะ อินชาอัลลอฮ์ถ้าจำได้
มานี่จะส่วนใหญ่จะพาครอบครัวมาอย่างนี้ไหม
ส่วนใหญ่มา พาครอบครัวด้วยแล้วก็ช่วงที่มีการจัดกิจกรรมมอบทุนให้เด็กกำพร้าครับ
ครับ
จะมาฟังอาจารย์จะมา
ครับเมนูที่เราแบบมาแล้ว มันต้องมาสั่งเป็นประจำซ้ำกันเนี่ย ติดใจเมนูไหนอย่างไรฮะช่วยแนะนำหน่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ข้าวผัดรวมเนี่ยแหละ
ครับอืม
ข้าวผัดทะเลรวมหรือไม่ก็ไอปลาดุกฟู
อืม
ยำปลาดุกฟูแล้วก็พวกต้มต้มแซ่บๆเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าแนะนำก็เป็นพวก
ครับ
ราดหน้า
โอ้ครับ
ราดหน้าขึ้นชื่อครับผม
ราดหน้าทะเลนะ
ครับผม
อ๋อครับ
แนะนำส้มตำไปหน่อย
อ่า
ส้มตำข้าวเหนียว
อ่าฮะ
ส้มตำไก่ย่าง
ครับอ๋อฮะ ก็ถือเป็นบรรยากาศทั้งที่มาเนี่ยนอกจากอาหารแล้วเนี่ยสภาพบรรยากาศแวดล้อมเป็นไงบ้าง
ส่วนใหญ่นะครับผมว่า ถ้าพี่น้องได้มา ชายทะเลหนึ่งแหละ
ครับ
น้ำตกหนึ่งแหละ
อืม
คือมันเป็นก็เรียกว่าบริบทที่ชวนให้เราอยากจะมาแล้วก็อยากจะนั่งอยากจะชม
อืม ครับ
ได้ทั้งรสชาติอาหารแล้วก็รสชาติของ ธรรมชาติ
ผมเห็นลูกๆหลานวิ่งวิ่งกันอยู่ชายทะเลด้วยใช่ไหม
ครับผมนี่ตัวชอบเลย
นะ
มาทุกครั้งแล้วก็นั่นอยากอาบน้ำเมื่อกี้แต่ว่าผมห้ามไว้ก่อน
<laughs> ครับ
แม่ก็ลงกันแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากให้ผู้ชมรายการในฐานะที่เจ้าของร้านเองก็ทำงานสงเคราะห์เด็กกำพร้าด้วยกันเนี่ย
ครับในฐานะ ถ้าอยากจะให้ฝากก็คือพี่น้องท่านใดที่ว่าเดินทางมาที่สตูลนะครับถ้าหากมีโอกาสมาที่ละงูแนะนำนะครับว่าให้มา ช่วยอุดหนุนหรือว่าช่วยมานั่งหรือว่าช่วยมาส่งเสริมพี่น้องของเรา อิสลามของเราในพี่น้องร้านนาวาซีฟู้ดและก็ ที่ลืมไม่ได้ก็ที่ขาดไม่ได้ก็ พี่น้องช่วยกันส่งเสริมอุดหนุน สนับสนุนสมทบทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับ
ครับผม อดินันท์เกษาครับ เป็นคนที่อำเภอละงู ก็มาทานอาหารที่นี่เป็นประจำครับผม
ครับ
ครับ
อะไรเป็นแรงจูงใจที่ให้มาที่นี่บ่อยๆครับ
ก็อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศก็ดีริมชายทะเลแล้วก็มีที่ละหมาดแล้วก็อยู่ใกล้มัสยิดด้วยครับผม
อืม เมนูที่มาแล้วต้องสั่งทุกครั้งเนี่ยเป็นเมนูอะไร
ประจำก็จะเป็นเรื่องของ ปลากระพง
อืม
ลุยสวน
อ๋อครับ
ครับอร่อย
วันนี้เห็นว่าพาครู สอนกุรอานมาด้วย
ครับ
ปกติเรียนกันประจำที่ไหนยังไงฮะ
เพราะปกติก็เรียนทางออนไลน์
อ๋อครับ
เมื่อก่อน ประมาณสัก2 ปีที่แล้วก็ครูฮาริมรฟอก็เคยลงมาที่บ้านมาสอนปีละครั้งสองครั้งแต่พอหลังจากโควิดแล้วก็ ไม่ได้ลงมาก็เลยเรียนทางไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์
แต่มันเป็นเรื่องดีเพราะว่าทางไลน์มันได้เรียนไปทุกวัน
ครับ
แต่ถ้ามาเรียนกับครูที่ลงมาจากกรุงเทพก็ปีละ2 ครั้ง มันก็ดีกว่า
ครับ อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องที่ ให้เชิญชวนหน่อยจริงๆแล้วที่นี่เนี่ย ภาพของนาวาซีฟู้ดเป็นไง ลองเล่าให้
เป็นอาหารของมุสลิมที่กินแล้วสบายใจไม่ต้องกลัวเรื่องของฮาลาลฮารอม ชัดเจนครับที่นี่แล้วก็บรรยากาศก็ น่ามานั่งทานนะครับ ยิ่งเป็นฤดูที่ เปิดเกาะแล้วก็ ยิ่งมานั่งยิ่งมานั่งยิ่งก็ สบายใจบรรยากาศลม
ทราบไหมว่าที่นี่เขามีเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้ามอบทุนเด็กกำพร้ากัน
อ๋อมีครับมีโครงการที่เขาบริจาคก็ทราบเหมือนกัน ที่เขา รวมกลุ่มกันนะ ก็พี่น้องที่ลงมาจากกรุงเทพครับก็ขอเชิญชวนถ้ามาลงมาจังหวัดสตูลอำเภอละงูก็อย่าลืมแวะที่ร้านนาวาซีฟู้ดนะครับที่นี้อาหารอร่อยแล้วก็บริการประทับใจ ราคาถูกด้วยครับ ครับแค่นี้เลยครับ
ก็ราคาเป็นกันเองค่ะ
มาแล้วก็มาถึงหน้า เราเนี่ยนะฮะมีเมนูหลากหลายจริงๆโอ้โหผมเห็นกุ้ง อันเนี้ยคือเมนูอะไรครับ
ราดหน้าทะเล
ร้านลาดทะเลก็
หมอราดหน้า
เรียกอะไรนะ กระทะร้อนนะ
หม้อไฟกระทะร้อน
ด้านหน้ากระทะร้อนครับ
กระทะร้อน
ราดหน้ากระทะร้อน
เมนูนี้เนี่ยเห็นชายทะเลเมื่อสักครู่ลูกค้าประจำเขาบอกว่ามาเนี่ยต้องสั่งจริงไหมเขาสั่งจริง
จริงค่ะ
นะ
จริง
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อย
คือจะเป็นเมนูขึ้นชื่อของ
<laughs> เป็นไง
เป็นชื่อ
ที่ร้าน
อ๋อที่เนี่ยนะอ๋อราดหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับแล้วอันนี้อะไรฮะ
ต้มแซ่บทะเล
ต้มแซ่บทะเลโอ้โหแซ่บจริงนะสีสันสวยงามนะฮะถัดมาเป็นอะไรฮะ
ต้มแซ่บทะเล ปลาหมึกไข่
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ๋อครับ
แล้วก็ถัดมาจะเป็นยำสามกรอบ
แล้วก็ อย่าง
ครับ
แล้วก็
กุ้งมะขาม
นี่
กุ้งราดซอสมะขาม
กุ้งซอสมะ กุ้งราดซอสมะขาม
โอ้โหกุ้งราซอสมะขามนี่ทีเด็ดเลยเนี่ยกุ้งตัวกี่ตัวโลเนี่ย
อืม
ครับ
ไซส์ใหญ่ประมาณสัก20
ไส้ใหญ่
ตัวโล
โอ้ครับ อันนี้คือ
ที่ปลาทูทอด
ปลาทูทอดกระเทียม
ปลาทูทอดกระเทียมนะนี่เป็นเมนูเด็ดๆนะ ด้านนู้นคุณอายุคงจะหิวอะลุยก่อนแล้วฮะ <laughs> ครับ นี่คือนาวาซีฟู้ดครับท่านผู้ชมฮะเป็นส่วนหนึ่งของ อาหารที่เขาจัดเตรียมสำหรับ ต้อนรับรองรับพี่น้องนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือ คนไทยเราเนี่ยนะทั้งมุสลิมและก็นอนมุสลิมเนี่ยสามารถแวะมาได้ที่ปากบาราแห่งนี้นะครับร้านชื่อว่านาวาซีฟู้ด เชิญมาทานอาหารกันที่นี่ครับอร่อยอร่อยทีเดียวอร่อยไหม
อร่อยครับ
ให้ คุณฮัมก้าได้พูดสักนิดหนึ่งเชิญชวนให้ท่านผู้ชม ยาตีมทีวีนะฮะมาทาน
พี่น้องท่านใดที่แวะมาสตูลหรือว่ามาปากบาราก็เรียนเชิญร้านนาวาซีฟู้ดครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงท้ายของรายการแล้ว คงจะให้กะเนี่ยได้ฝากช่วงท้ายรายการนะมืดพอดีเลยเนี่ยนะอยากจะบอกอะไรกับผู้ชมรายการนะเชิญ
อยากจะบอกว่า ถ้ามาจังหวัดสตูลให้แวะมาที่นาวาซีฟู้ด
ครับ เป็นไง
รับรองว่าอาหารจะอร่อย
อินชาอัลลอฮ์
ต้อนรับ
ยินดีต้อนรับนะ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่มาหนุน
ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของร้านนะภรรยาบังซีโรนแล้วก็ลูกสะใภ้นะฮะภรรยาของ ฮัมก้าเขา เป็นธุรกิจที่เอื้อประโยชน์ให้กับ ครอบครัวแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเขาแบ่งปันให้กับลูกกำพร้าอันเนี้ยจะได้รับบารอกะห์ได้รับความจำเริญและขอให้ธุรกิจได้ เจริญเติบโตนะมั่นคง อยากจะได้เห็นนาวาซีฟู้ดขยายเป็นสาขา 1 2 3 4 อินชาอัลลอฮ์เพื่ออนาคตข้างหน้าเจริญเติบโตขึ้นตามลำดับและเป็นที่พึ่งของลูกกำพร้าในจังหวัดสตูลต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะลาไปก่อนครับนะขอบคุณทั้งบางซีโรและครอบครัวนะฮะและทีมงานทุกท่านที่ได้นำคณะของเราได้มาเยี่ยมนาวาซีฟู้ดนะฮะอินชาอัลลอฮ์ปีนี้เดี๋ยวพากรุ๊ปทัวร์เรานะจากยาตีมทีวีนะ ไปหลีเป๊ะหรือจะไปลังกาวีเนี่ยจะแวะมาทานซีฟู้ดที่นี่
ได้เลยค่ะ
ต้อนรับได้ไหม
ต้อนรับได้ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับผมลาไปก่อนครับอินชาอัลลอฮ์นะ วิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Alright.